เดชเสลดพังพร สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพ พบกันอีกแล้วครับจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว วันนี้นำเสนอในเรื่องเดชเสลดพังพร ข้าวแดงแกงคุก ไพฑูรย์บอกว่าทำให้ชาวคุกมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง นักโทษชายไพฑูรย์กินข้าวคุกบางขวางมื้อแรกรู้สึกกินของฝืดคอเพราะข้าวที่กินเป็นข้าวแดง หรือที่เรียกว่าข้าวกล้อง ที่สีแบบไม่ขัด เวลาหุงจึงมีผิวข้าวที่หยาบกระด้าง ผิดกับข้าวที่สีขัด ที่ไม่มีผิวข้าวคลุมอยู่ ไพฑูรย์อยู่นอกคุกเคยกินแต่ข้าวที่สีขัดจึงรู้สึกแค้นคอเป็นอย่างยิ่งเคี้ยวเคี้ยวไปก็เจอกรวดเม็ดเล็กๆเคี้ยวกล้วมก็เสียวฟันไปทั้งปาก แกงส้มผักบุ้งก็มีแต่ผักบุ้งมองไม่เห็นชิ้นปลา มีแต่กลิ่นปลาจางๆ ต่างคนต่างรีบกินแย่งกันกินอิ่มไม่อิ่มก็ไม่รู้ละหมดแล้วก็หมดกัน ปกติแล้วนักโทษที่เข้าไปใหม่ๆจะต้องถูกหามอ่อนเหวง ก็คือขนอุจจาระ แต่ด้วยบารมีของท่านผู้มีพระคุณ ทำให้ไพฑูรย์ไม่ต้องหามอ่อนเหวง สมัยนั้นบางขวางถือเป็นแหล่งที่เรียกกันว่าสถานดัดสันดานไม่ได้เรียกว่าเรือนจำ ทั้งนี้เพราะผู้ที่สร้างเรือนจำบางขวางได้เอาตัวอย่างมาจากเรือนจำในไซบีเรีย ที่มีอากาศหนาวตลอดปี พรรคคอมมิวนิสต์รัสเซียที่เรียกตัวเองว่าบอนเชวิกจะส่งตัวบรรดาขุนทหารข้าราชการเชื้อพระวงศ์กับบรรดาผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปฏิวัติของกองทัพแดงไปใช้แรงงานหนักในค่ายนรกแห่งนั้น เรียกว่าหากศาลประชาชนสั่งว่าส่งมันไปไซบีเรีย คือคำสั่งประหารให้ไปตายทั้งเป็น ระบบรักษาความปลอดภัยเอาตัวอย่างมาจากค่ายนรกนาซีในสงครามโลกครั้งที่สอง ที่มีทั้งหอคอยเฝ้าระวังแปดทิศ มีหอคอยกลางคอยควบคุมด้วยไฟฉายขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่มีอาวุธครบมือคอยเฝ้าระวัง บนกำแพงมีแท่งเหล็กพร้อมลวดหนามที่เดินสายกระแสไฟฟ้าเป็นพันโวลต์ ใครไปแตะเข้าจะติดคาเดอยู่กับที่ แต่สำหรับไพฑูรย์เขาบอกว่าสิ่งเหล่านั้นไม่อาจขวางกั้นเขาจากการแหกคุกได้ เพราะกลิ่นแห่งอิสรภาพมันหอมหวานยิ่งนัก รู้ก็ทั้งรู้ว่าถ้าหากพลาดถูกจับกลับมาจะถูกลงโทษอย่างหนักตั้งแต่หนึ่งสองสามสลบ ไพฑูรย์มักพูดว่ามันเป็นเมนูพิเศษแกงส้มมะรุม ผู้คุมจะรุมกันเตะต่อยด้วยกระบอง กระบองเท่ากับฝักมะรุมจนสลบ ยำตีนเป็ดคือการเตะด้วยรองเท้าไอ้อบหุ้มข้อจนสลบ ทำเหมือนกับนักโทษไม่ใช่คนแต่เป็นสัตว์ร้ายที่ถูกส่งเข้ามาดัดสันดานในสถานดัดสันดานแห่งนี้ แต่หลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ที่ไพฑูรย์ได้รับพระราชทานอภัยโทษจากบางขวาง ไพฑูรย์ไม่อาจจะรู้ได้ว่าเหมือนตอนที่อยู่ในคุกบางขวางหรือไม่ การหนีของไพฑูรย์เขาเล่าว่าหลายครั้งต้องซอกซอนไปในป่าดงดิบเพื่อป้องกันการติดตามล่าของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง สิ่งที่น่ากลัวในป่าไม่ใช่เสือโคร่งแต่เป็นงูจงอาง เพราะในป่าทึบงูจงอางเป็นงูพิษที่ชุกชุมมาก ปกติจะไม่โจมตีคนง่ายๆยกเว้นในสองกรณีคือในขณะที่มันผสมพันธุ์ใครหลงเข้าไปแล้วก็มันจะเลื้อยไล่ฉกแบบเอาเป็นเอาตาย กับตอนตัวเมียหวงไข่ใครหลงเข้าไปแล้วก็ตายกันไปข้างหนึ่ง งูเห่าแผ่แม่เบี้ยสูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งศอกกว่าแต่งูจงอางมีความยาวกว่างูเห่า สามถึงสี่ เท่า เวลามันจะฉกมันจะพุ่งตัวขึ้นไปสูงเป็นเมตร โดยเหลือส่วนลำตัวตอนที่ต่ำกว่าสะดือเท่านั้นที่อยู่บนพื้นดิน เวลามันจะฉกหัวลงไปนั้นเร็วมาก กัดแล้วโอกาสรอดแทบไม่มี ไพฑูรย์เล่าว่าตอนนั้นดันด้นไปที่แถบดอยกองมู ไม่เคยคิดว่าจะหลงเข้าไปในดงงูจงอาง ได้ยินเสียงไก่ป่าขันและร้องดังมาข้างหน้ามันคือเสียงของอาหารที่วิเศษที่สุดในป่า ไก่ป่าย่างอะไรจะมาอร่อยเท่า ไพฑูรย์ดึงปืนขึ้นมากระชับย่องกริบอ้อมไปทางต้นเสียง ไก่ป่าจริงๆกำลังกรีดปีกล่อตัวเมีย ปืนในมือเล็งศูนย์เข้าหาเป้าหมายยังไม่ทันจะเหนี่ยวไกหูได้ยินเสียงแกรกๆคล้ายใครมากวาดใบไม้แห้งบนพื้นดินจึงหันไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเสี้ยววินาทีก็มองเห็นแม่เบี้ยลอยอยู่ในอากาศเหนือพื้นดินเป็นเมตรไม่ทันจะหลบมันก็ฉกลงมาสัญชาตญาณทำให้ล้มตัวลงเขี้ยวพิษทะลุกางเกงยีนลงไปบนหน้าขา ทันใดก็มีเสียงขวับ หัวงูขาดกระเด็น มองไปเห็นชายหนวดเคราดกในมือถือมีดเดินป่าก้มหน้าลงมาดูก่อนจะใช้ปลายมีดพกกรีดแหวกกางเกงยีนรอบบริเวณที่ไพฑูรย์ถูกงูกัดก่อนจะใช้เชือกรัดหน้าขาเหนือแผลที่ถูกงูกัดแล้วพยุงร่างของไพฑูรย์เข้าไปพิงกับโคนไม้พูดด้วยภาษาไทยกลางชัดเจน เอ็งเป็นใครถึงดันด้นมาถึงที่นี่ได้ ไพฑูรย์บอกว่าขากรรไกรมันแข็งตัวเย็นเฉียบขยับปากไม่ได้คิดว่ายังไงเสียก็ต้องตาย จากนั้นความรู้สึกก็ดับวูบไป จะนานแค่ไหนไม่รู้ได้ มารู้ตัวก็นอนในกระท่อมในป่ามุงด้วยใบแฝก ที่หน้าขามีผ้าพันแผลพันอยู่ ตรงปากแผลมียาพอกอาการตัวเย็นและขากรรไกรแข็งไม่ปรากฏอาการ ชายหนวดเคราดกเดินเข้ามาที่ไพฑูรย์นอนอยู่ ฝืนแล้วเหรอ ไม่ต้องห่วงทรัพย์สินปืนกระสุนอยู่ครบ ไอ้พรานปิ่นคนนี้ไม่เคยอยากได้ของของใคร ข้ารักษาพิษงูให้แล้วพิษมันหมดแล้วเหลือแต่อาการอักเสบที่ปากแผลที่งูจงอางกัดเท่านั้นไม่น่าเซ่อซ่าเข้าไปในดงจงอางมันกำลังออกล่าไก่ป่าเลยเกือบตายโหงแล้วไหมล่ะ ไพฑูรย์ยกมือไหว้พรานปิ่นก่อนจะตอบว่า กำลังจะยิงไก่ป่ามาย่างกินได้ยินเสียงแกรกๆด้านหลังพอเห็นเต็มตาก็สายไปเสียแล้ว พรานปิ่นเล่าให้ฟังว่าได้ทำยาแก้พิษงูเห่าและงูจงอางจากสมุนไพรป่าหลายชนิดโดยตากแห้งแล้วตำให้เป็นผงหยาบๆเวลาจะใช้ต้องเอาต้นเสลดพังพรตัวผู้สดๆมาตำ คั้นน้ำมาผสมกับยาผงนำออกมาพอกพร้อมกับต้นที่ตำแล้ว พันด้วยผ้าเปลี่ยนทุกๆสามชั่วโมงยาจะซึมเข้าไปทางบาดแผลหยุดการไหลของพิษ ทำให้พิษเป็นกลาง มันคือเซรุ่มวิเศษของปู่ย่าตาทวดตกทอดกันมานั่นเอง ไพฑูรย์พึมพำว่าเสลดพังพรเพื่อจดจำ ก่อนที่พรานปิ่นจะถามถึงความเป็นมาของไพฑูรย์ ไพฑูรย์ไม่ปิดบังพรานปิ่นหัวเราะชอบใจเอามือตบเข่า กูว่าแล้วไอ้อีรอบนี้แล้วก็เสือคนเข้าป่าหนีพรานมือกฎหมาย ไพฑูรย์พักอยู่กับพรานปิ่นเจ็ดวันจนแข็งแรงดี จึงจะออกเดินทางต่อไป ไพฑูรย์มอบปืนพกลูกโม่ตราม้าขนาดจุดสี่ห้าให้กับพรานปิ่นพร้อมเครื่องกระสุน พรานปิ่นจะไม่รับแต่ไพฑูรย์บอกว่าขอให้รับไว้เพราะบุญคุณคราวนี้ใหญ่หลวงนัก อีกอย่างเห็นมีแต่ปืนแก๊ปโบราณไม่ทันสมัยหากได้ค้นตราม้านี้ไว้จะเป็นการดีมาก นั่นแหละพรานปิ่นจึงยอมรับและนำไปทดลองยิง พรานปิ่นขอให้พักอยู่อีกสักคืนคืนนี้จะทำอาหารเลี้ยงส่งเพราะมีเหล้าของพวกชาวเขาที่เอาเนื้อเก้งไปแลกกับเหล้าและสมุนไพรหลายอย่างกับพวกมูเซอร์ หลังจากเหล้ากับเนื้อเก้งพร่องไป พรานปิ่นก็เล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังว่าเดิมพรานปิ่นชื่อแทนเป็นชาวกำแพงเพชร มีอาชีพหาของป่ามีเมียชื่อศรีลาอาชีพหาของป่าไม่ค่อยได้อยู่กับบ้าน ความสัมพันธ์มันไม่แนบแน่น ที่สุดคืนหนึ่งกลับจากป่ามาบ้านถึงกระท่อมพักเห็นตะเกียงวองแวมนึกว่าศรีลาคงยังไม่นอน แต่รออยู่จึงค่อยๆย่องเข้าไปกะว่าจะทำให้ตกใจ พอมองลอดฝาแตกเข้าไปในห้องอ้าวศรีลากำลังนัวเนียกับกำนันปันอย่างสนุกสนานไม่รู้ว่าตัวทำอะไรลงไปบ้างมารู้ตัวอีกทีในมือถือมีดเดินป่าเนื้อตัวและมือเปื้อนเลือดเต็มไปหมดมีศพของกำนันปันและศรีลาในลักษณะเปลือยกายนอนตายอยู่กับพื้นห้องนอนมีรอยถูกแทงถูกฟันจนแหลกเละ จึงตัดสินใจหนีเข้าป่ามาจนถึงดอยกองมูเปลี่ยนชื่อเป็นปิ่นดำเนินอาชีพเป็นพรานได้เมียเป็นมูเซอร์แต่ตายทั้งกลมจึงไม่คิดมีเมียอีก คดีหนีจนกระทั่งเรื่องเงียบ จึงได้มาเจอไพฑูรย์ถูกงูจงอางฉก จึงเข้าช่วยชีวิตไว้ ก่อนเดินทางออกจากบ้านพรานปิ่นพรานปิ่นได้มอบผงยาแก้พิษงูให้ห่อหนึ่ง และพาไปดูต้นเสลดพังพรเพื่อให้จำได้ อธิบายให้รู้ถึงถิ่นที่เกิดของเสลดพังพร และได้จดตำรายาผงแก้พิษงูให้ด้วย ซึ่งไพฑูรย์ได้ไปให้ร้านเจ้ากลมเป๋อจัดบทให้หนึ่งโหลใหญ่ใช้ชีวิตหนีเข้าป่าเพื่อช่วยชีวิตตัวเองและผู้ถูกงูกัด ส่วนต้นเสลดพังพรในป่าภาคกลางและภาคเหนือหาไม่ยาก หากใครสนใจจะปลูกไว้ในบ้านต้นเสลดพังพรมีขายที่สวนจตุจักรกระถางละไม่กี่สิบบาทไปซื้อมาปลูก พลานปิ่นบอกว่าเป็นต้นไม้ที่แก้พิษงูโดยเฉพาะควรมีไว้ประจำบ้าน แม้ไม่มียาผงที่ผสมก็ใช้ต้นเสลดพังพรทั้งห้าคือเอาทั้งใบต้นรากมาตำคั้นน้ำกิน กากพอกปากแผลที่ถูกงูกัด จะช่วยชีวิตคนถูกงูกัดไว้ได้เหมือนกัน ไพฑูรย์เล่ามาถึงตรงนี้แล้วก็หัวเราะบอกกับผู้เขียนว่าน้องเอ้ยสมัยนี้ถูกงูกัดเขาไปฉีดเซรุ่มจะประเสริฐกว่าสมัยที่พี่ยังโลดโผนตอนนั้นมันไม่มีทางเลือก หากไม่ใช้ก็ตายสถานเดียว ถ้าใช้ยังอาจรอดกลางดงกลางป่าไปเจอเซรุ่มที่ไหนล่ะ จำเป็นต้องใช้ แต่ถ้าจะเป็นพวกตะขาบแมงป่องแล้วก็ใช้เลยเอากากพอกปุ๊บไม่เกินสิบห้านาทีอาการปวดบวมจะทุเลาลงทันที ไพฑูรย์มาส่งต้นฉบับครั้งละสองเรื่อง ลงตีพิมพ์ในพระเครื่องประยุกต์ได้สองเล่มเพราะเป็นรายปัก เดือนหนึ่งจะได้คุยกับพี่ไพฑูรย์ครั้งหนึ่ง ซึ่งพี่ไพฑูรย์มักมีเรื่องปลีกย่อยมาเล่าให้ฟังอยู่เสมอมิได้ขาด และนี่ก็เป็นอีกตอนหนึ่งจากไพฑูรย์พันธุ์เชื้องาม ที่เผยแพร่โดยนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว พบกันใหม่ในตอนหน้า แต่ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ